สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชมพระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ เหรียญนี้ออกที่จังหวัดสงขลาครับออกที่วัดโคกสมานคุณ นะครับในปีพุทธศักราช 2510 นั่นเองครับ ด้านหลังครับเป็นยัน5นะครับยันพระเจ้า5พระองค์ครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับพุทธชินราชองค์อื่นครับซึ่งจะ ใช้ยัน หลักของหลวงพ่อครับ เนื้อออกคล้ายๆเมฆพัดนะครับ เป็นเมฆพัด ครับหล่อบางๆครับ